นั่นแหละ
เรื่องมาก
เพราะว่าเตาอื่นมันใช้ไม่ได้แล้วเตานั้นก็พังหมดแล้ว
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามฉันไม่ได้ถามเตาอื่นฉันกำลังสอนเรื่อง
มึงมาถ่ายทำไมเนี่ย
ก็อยากจะถ่าย
กูให้มึงถ่ายเสื้อผ้ามาถ่ายกูทำไมอีดอก
ก็ถ่ายนี่จะถ่ายให้ดูนี่ให้ดูตอนนี้กำลังดู
อีสัตว์นี่ถ้ากูไม่ทำมึงนะมึงไม่หยุดนะอีเหี้ยเนี่ย
ปอบ ไม่ได้ถามกูไม่ได้ถาม
กูเฟี้ยงเอาให้หัวแตกเลย ชอบทำอะไรเร็วๆ
เหลียวเฮียกูถ่ายมึงดีๆอีนี่
มึงถ่ายทำไมล่ะกูไม่ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆ
ไม่ได้ใส่มึงใส่เท่าดีๆก็ออกมาเฮียยี่ไม่ได้หรอก
อีดอกกูไม่แต่งตัวเสือกมาถ่ายอีดอก
ไม่ได้ถาม ฉันไม่ได้ถาม
กูแต่งตัวโทรมๆมาถ่ายทำไมวันนี้
ก็มึงเขาขายความเฮี้ยหน้ามึงเฮี้ยอยู่แล้วมึงแต่งอะไรเขา
อีดอกทอง
มึงแต่งออกมาเนี่ยมีชุดหมีแพนด้ามึงใส่หมีแพนด้านุ่น
เดี๋ยวกูจะเย็บอันนี้ต่อไม่มีตังค์
มึงไปใส่ชุดหมีแพนด้าไปหมีแพนด้าหมีแพนด้า
ใส่มาทำควยอะไร
ไปใส่ชุดหมีมึง
ร้อน อีควายกูไม่ใส่หรอกขนาดกูใส่อย่างนี้กูยังร้อนเลย มึงใส่สิ
มึงอะเหมาะกับหน้ามึงชุดหมีแพนด้ามึงอะ
รวมควายตายใส่ก็เป็นหมีแพนด้ามึง ไอชุดนี้ไปไหนชุดหนึ่งเนี่ย
อะไร
มึงเอาไปป่ะ
ไม่ม
อ๋อีแสดงว่าอยู่ในนั้นน่ะไอ้
โบโซไม่ได้ยุ่ง ก็ฉันบอกให้เรียงสีเอาไว้จะได้หาเจอ
เดี๋ยวกูจะไปเย็บใหม่มันดูสิ มันไม่สวย
อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ของมันทำไมจะยุ่งอะไรอีกอะ
มันชุดเก่าเขาอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยปากดีอยู่เรื่อย เผื่อคนเขาอยากจะใส่ให้มันดูประหลาดประหลาดตลกตลกและไร้ส
ไม่ซันอันนี้ทำให้มันเป็นฟูออกมาเหมือนอันนั้นเลยจะดีกว่า มันไม่สวยชุดนี้ เนี่ยมึงใส่ได้เลยนะเนี่ย
ต้องมาสารแนวิไรไม่ต้อง อันนี้เขาใส่ป้านกกระสาวิไร อันนี้มาสังเกตนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิไลจะทำอะไรกันนะครับ ชีอยู่ไม่สุขทุกวันเลยถ้ามันจะหาเรื่องเจ๊งแจกเจ้านะครับโปรโมชั่นชุดใหม่เจ๊งแจกเจ้า ได้นั่นมันชุดโรมันทำไมไปอยู่กับจีนทำไมล่ะโอ้ยชุดมันเป็นชุดเนี่ยชุดสีครีมเนี่ยเอาออกมา
ไหน มันหนักไม่ต้องไปใส่แล้วมันจะพังอยู่แล้ว ไม่เห็นเหรอมันย่นแล้วนะไอ้นี่ก็ย่น
ใส่ มันเย็บมึงก็เอาชุดสีดำชุดนี้ชุดจีนอยู่ตรงนี้สิอีดอกมาชุดจีนเอามาไว้กับโรมัน
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่เอามันพังหมดแล้ว
ไม่ได้ถาม
เดี๋ยวกูจะทำใหม่
เรียงสีให้มันเป็นไปทำให้มันเป็น
ไม่ต้องเลยพวกนี้กูจะรื้อนี่ออกมาใหม่
ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ใช่โรมันไอ้นี่มันเป็นชุดคิวบิลมันเป็นชุดไม่จำใส่ทำไม
อีเบียวเอามาโชว์
โชว์อะไรแล้วเมื่อกี้บอกว่าหนักทำไมอ่ะ
นี่ชุดเดียว แล้วมึงจะไปตรงไหน
ก็ไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ตรงนี้อะไรมึงดูสิเนี่ยมึงดูมันพังไหมเนี่ย
ทางที่ไหนแล้วมันเบา เนี่ยทำไม
จะพังหมดอยู่แล้วเนี่ย อีดอก
ถ่ายล้มไปล้มลงตลกดูตลกทำเหมือนตุ๊กกี้เวลาโชว์ล้มนิดนึง
ใส่ บอกเลยอีสัส
ล้ม เพื่อนเพื่อนดูล้มเพื่อนเพื่อนดู
มึงจะล้มทำเหี้ยอะไรเนี่ยดูสิพังหมดเลย
ก็มึงบ้าเข้าใจไหม
หลอก
มึงเป็นคนไร้สติ
มึงรู้ว่ากูเตี้ยกูอ้วนมึงยังผลัก
ก็อยากให้ ล้มให้คนอื่นเขาดูให้ผมคำ
มึงจะล้มทำไม
ล้มให้คนอื่นให้เพื่อนดูให้
โรคจิตไง
คนดูในเฟซช่วยเขาจะได้หัวเราะ
อีควาย
นกกระสานะครับตอนนี้นกกระสากำลังสารแนกับเรื่องอะไรหลายๆเรื่องอยู่นะครับ
อีดอก ทอง นี่มันเยอะไปนี่เห็นไหม
มันชูกับชุดย้อนยุคอันเนี้ยไปอยู่ด้านหลังเลยชุดแดนเซอร์ไปอยู่กับชุดราตรีทำไมล่ะ
เดี๋ยวกูจะทำกูจะรื้อใหม่กูจะเอาออกมาหมดเลย
ทั้งปีมึงทำทีละอย่าง
ข้างหลังมึงไปดูสิแน่นหมดแล้ว
ไอ้นู่นก็ไม่เสร็จไอ้นี่ก็ไม่เสร็จร้านสต็อกก็ไม่หยุดมึงก็พูดอ้างไปเรื่อยมั่วไปเรื่อย
กูว่า ไม่หรอกกูจะพับแม่งใส่ถุงให้หมด
ก็เนี่ยก็ตอแหลยอมรับมาสิว่าเนี่ยมึงจะทำใส่ถุงมึงจะมาปรับพำอะไรล่ะ
เพราะว่า
ชุดมันเป็นชุดย้อนยุคมันจะไปอยู่ชุดแดนเซอร์ด้านหลังอยู่แล้วมันออก
ไม่แหละเดี๋ยวกูจะไปกองให้อยู่ในห้องหมดเลย กูจะใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วลูกค้าก็จะเอาที่ไหนมึงทำไม่มีราคาอีดอกของมันเป็นชุดปริศนามันเป็นชุดที่เข้ามาหากันน่ะ
ก็โชว์อย่างละชุดพอแล้ว
แล้วชุดแบบนี้มันมีกี่ชุด
มี3
ทำไมมึงโชว์ไหมล่ะ
ไม่ตอนนี้มัน